การ แสวงหาความสุขกับแสวงหาเหตุของความสุข พระพุทธเจ้าสอนธรรมเนี่ยสอนเหตุหรือสอนผล
สอนเหตุ
สอนเหตุสิ่งทั้งหลายเกิดแต่เหตุ พระพุทธเจ้ากล่าวถึงเหตุของสิ่งนั้น
ประกอบที่เหตุ
นี่คือเราลืมกันนะ เพราะในกรรมฐานบ้านเรามันถึง มันไม่อยากจะเรียกว่าผิดนะแต่มันไม่ถูกทั้งบ้านทั้งเมืองเลยมันแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม แม้แต่ปัญหาง่ายๆคาราคาซังกันทั้งปีทั้งชาติมันแก้ไขไม่ตกเพราะเราไปเอาผลมันนะหวังผล แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเหตุมาจากอะไรไม่แก้ที่เหตุ นี่เราก็เหมือนกันนับถือพุทธศาสนามาค่อนชีวิตอะใช่ไหมถามว่าสุขจริงหรือยัง ไม่มีใครตอบได้ชัดเจนว่าสุขใช่ไหม เพราะเราไม่ได้หาเหตุมันก่อนนะเราไปเอาผลมัน ถ้าผลมันก็มีแต่ร่วงก็ร่วงนะ แต่เหตุ นะ พระพุทธเจ้าไม่ได้เอาผลไม้ให้เรานะ แต่เอาต้นไม้ให้เรา เข้าใจไหมเอาต้นของผลนั่นนะให้เรา แล้วให้เรามาเลี้ยงเอง เพราะฉะนั้นเองอันนี้คือ สิ่งที่เราชาวพุทธเราเป็นอยู่ เราต้องเอาผล แต่ว่าไม่รู้จักว่าผลนั้นกินหมดแล้วจะไปทำให้เกิดผลต่อไปได้อย่างไร แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าเอา เมล็ดอันนี้เราเอาต้นอันนี้ไปปลูกนะแล้วผลมันจะออกมาอย่างนี้ ถ้าเรา รู้จักปลูกต้น รู้จักปลูก ดูแลต้นมันเนี่ย ผลเนี่ยต้องหวังไหม
ไม่ต้อง
มันออกมาเอง
มันออกมาเอง
นั่นแต่ถ้าเราได้ผลมาแล้วเราไม่รู้ว่าต้นเป็นอย่างไรแล้วจะดูแลต้น ผลิตผลตรงนี้ออกมาได้อย่างไรเนี่ยพอหมดผลนั้นแล้วก็คือ หมดใช่ไหมไม่มีอีกต่อไปอันนี้คือ concept ที่เราจะต้องเข้าใจก่อน เพราะนั้นเองในวิธีการของพ่อเทียนก็เช่นเดียวกันท่านจะสอนที่เหตุ มันจึงยากไง แต่ถ้าหากว่าเข้าใจได้แล้วเนี่ยผลจะเกิดตลอดเวลาเหมือนเราปลูกต้นไม้ถ้าปลูกเป็นแล้วใช่ไหมคุณจะเอาผล กินเท่าไหร่ก็ได้กินกี่ฤดู กาลก็ได้ อันนี้คือส่วนหนึ่ง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า ไปกับเราได้ถูกจริตกับเราอย่างเงี้ย
หนูจะรู้ได้ไงว่ากินข้าวแล้ว ข้าวที่เรากินอิ่มแล้วเนี่ยมันจะไปรักษาโรคอะไรได้บ้าง เหมือนจะถามอย่างนี้นะ <laughs> นี่คือคำถามที่หนูกำลังถามอยู่มันเป็นอย่างนั้น คือไม่ต้องสงสัยว่า สิ่งที่เข้าไปเนี่ยบริโภคเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปรักษา อาหารทั้งหลายเข้ารักษาโรคของความหิวใช่ไหม สิ่งที่เป็นธรรมทั้งหลายเนี่ย มันจะเข้าไปรักษาโรคความหิวโหยทางด้านจิตใจ แต่ให้ต้องถามว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เรารู้ได้ไงว่าเป็นสิ่งที่มันถูกต้องที่จะเข้าไปจัดความหิวด้านจิตใจได้ ไม่ได้ถามว่ามันถูกจริตกับเราหรือไม่นะ
ค่ะ
เพราะไม่ได้ถามว่าข้าวนี่ถูกจริตกับข้าพเจ้าหรือไม่ไม่เป็นหน้าที่ทุกคนต้องกินนะ ถ้าหากว่าเราหิว เพราะฉะนั้นเราจะ สิ่งที่เราปฏิบัตินี่ถูกต้องหรือไม่ต้องถามอย่างนั้น
ค่ะ
ไม่ได้ถามว่ามันเข้ากับเราได้หรือไม่แต่เราต้องเอาตัวเองเข้าหาธรรมไม่ใช่ให้ธรรมเข้าหาเรา อันนี้คือหลักของมันนะ เอาละ การยืนเดินนั่งนอนพระพุทธเจ้าสอนไหม โยมอุ้ย
สอน
สอนใช่ไหมแล้วเดี๋ยวนี้เรายืนเดินนั่งนอนตามที่ท่านสอนไหม
ไม่
ทำ แต่เราไม่ได้ เป็นอย่างที่สอนคือเรายืนเดินนั่งนอนอยู่แต่ว่าสาระของการยืนเดินนั่งนอน เราไม่รู้ มีพราหมณ์คนหนึ่ง แกสงสัยเรื่องปรมัตถ์โลกุตตรธรรม นักปราชญ์ศาสดาทั้งหลายก็ต่างก็ยกย่องว่าไอ้โลกุตตรธรรมเนี่ยเป็นสิ่งสูงสุดที่สามารถ บำบัดทุกข์ได้ทั้งหมดและสามารถที่จะ ไม่ต้องไปทำให้เวียนว่ายตายเกิดได้อีกเพราะฉะนั้นเขาต้องการอยากจะรู้โลกุตตรธรรม สมัยนั้น เจ้าหน้าที่มันเยอะใช่ไหม เขาก็ไปถาม ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่แต่ละคนให้คำตอบเรื่องโลกุตตรธรรมไม่เหมือนกันสักสำนักเลย ในที่สุดมีคนแนะว่าไปหาพระสมณโคดมเดียวรู้จักคำรู้จักเรื่องกุตตรธรรมได้ดี ก็ไปหา ถามพระแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพเจ้าต้องการอยากจะทราบว่าโลกุตตรธรรมนี่เป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ตอบทันทีนะท่านก็นั่ง สักพักแล้วก็ท่านก็ยืนให้ดู แล้วก็ ถึงสักพักท่านก็เดิน เดินกลับไปกลับมา สักพักหนึ่งท่านก็ลงไปนอน นอนก็ลุกขึ้นมา แล้วก็มานั่งแล้วว่าอันนี้แหละคือโลกุตตรธรรม คิดว่าพราหมณ์คนนี้เข้าใจไหมโยมสวัสดิ์ พราหมณ์คนนั้นเอามันต่างกันตรงไหนข้าพเจ้าก็ยืนเดินนั่งนอนอยู่ทุกวันไม่เห็นว่าเป็นโลกุตตรธรรมตรงไหนใช่ไหมก็ออกมาอย่างนี้เลย พุทธเจ้าตรัสว่ายังไงดูก่อนพราหมณ์ ทุกคนมีการยืนนั่งเดินเดินนั่งนอนก็จริงอยู่แต่ว่าเขาเหล่านั้นยืนเดินนั่งนอนด้วยสติสัมปชัญญะหรือไม่ เขารู้ไหมว่าเขายืนเดินนั่งนอนอย่างไร เขาลุกอย่างไรเขาเดินอย่างไรเขา นอนอย่างไรเขารู้ตัวไหมบุคคลเหล่านั้นรู้ตัวไหม ไม่รู้พระเจ้านั่นแหละเรียกว่าไม่รู้โลกุตตรธรรม เข้าใจได้ไหมเรื่องนี้ โยมอุ้ยเนี่ยยืนเดินนั่งนอนมาตลอดชีวิตไหม ใช่ไหมแต่เคยยืนเดินนั่งนอนอย่างมีตั้งสติวันหนึ่งสักกี่ครั้ง นี่คือ พระพุทธเจ้าสอนแต่วันนี้ที่เราสอนเราพูดกันเนี่ยเราได้ทำอย่างนั้นไหม ใช่ไหมเรากำลังทำอย่างนั้น
เราก็ยัง
เรายืนยังมีสติเดินยังมีสตินั่งนั่นถามว่าถูกหรือไม่ถูก แต่ทำไมมันยังไม่ได้ผล ก็เพราะต้นไม้คุณปลูกวันนี้คุณจะให้ผลวันนี้ได้ไหมมะม่วงนะ3 ปี 5 ปี 7 ปีมันจะออกผลใช่ไหมแต่คุณกำลังปลูกวันนี้คุณเพิ่งเอาเม็ดมาลงวันนี้ <laughs> กำลังจะถามคำนี้นะเพราะฉะนั้นมันจะต้องดูแลไปเรื่อยๆแต่ว่ามันคงไม่นานเหมือนต้นมะม่วงนั่นหรอกมันคงจะไวกว่านี้หน่อยขึ้นไวกับช้าขึ้นอยู่กับอะไร พระพุทธเจ้าพบกับ พาหิยะทารุจิริยะพบพระพุทธเจ้าไม่ถึง3 ชั่วโมง บรรลุธรรม ยศกุลบุตรพบพระพุทธเจ้าเช้าเดียว บรรลุธรรม ใช่ไหม องคุลิมานพบพระพุทธเจ้า ไม่นาน ทิ้งดาบบรรลุธรรม แต่พระอานนท์อยู่กับพระพุทธเจ้า25 พรรษาแม้แต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานพระอานนท์ก็ยังไม่ได้บรรลุธรรม <laughs> ข้อแตกต่างคืออะไร ลุงเกตตอบได้ไหม
บารมีเหรอคะสะสมของ
เพราะตอนท่าน บรรลุเป็นพระอรหันต์ท่านกำลังจะนอนอยู่
ลองหาคำตอบดูดิว่าเพราะอะไร โยมอุ้ยนึกออกไหม ไม่ออกใช่ไหม ขึ้นอยู่กับอะไรกันแน่ความพร้อม มะม่วงกับมะพร้าวเนี่ย มันสุกในอายุ เดียวกันไหม
ไม่
มะม่วง3 ปี 2 ปี 3 ปีมันได้ผลให้สุกใช่แต่มะพร้าวนี้กว่าจะได้ผลกว่าจะแก่ให้เรากินเนี่ยบางที7 ปีถึง10 ปีใช่ไหม ขึ้นอยู่กับชนิดของบุคคลนั้นๆว่ามีความ แก่พร้อมทางด้าน บารมีธรรมแค่ไหน บางคนต้องการใฝ่รู้แสวงหาสิ่งนั้นมานานพอมาเจอปั๊บได้คำตอบพวกเลย แต่อีกคนหนึ่งมาเจอพระพุทธเจ้าแต่ไม่ได้คิดจะแสวงหาคำตอบเรื่องนี้ มาอยู่เพื่อที่จะ ศึกษาเรียนรู้อะไรแต่ว่ายังไม่ได้ต้องการนิพพานหรอก แต่นักการเรียนรู้ไปเรื่อยๆนี่คนหูต้องการเหลือเกิน ว่านิพพานเป็นยังไงใช่ไหม นี่คือความต้องการ ของเราว่าเราต้องการสิ่งนั้นจริงๆไหม นี่คือคำตอบ ขึ้นอยู่ความต้องการของเราที่เราต้องการมากน้อยแค่ไหนต้องการ สิ่งที่เราต้องการนั้นเราต้องทำได้ถูกต้องหรือเปล่า ดังนั้นในการเจริญสติแบบนี้ น้อยคนที่จะพึงพอใจเพราะเราถูกสอนมาในแง่ของ ผลต้องเป็นอย่างนี้คุณต้องได้รับผลนี้ถ้าไม่ได้รับผลนี้มันไม่ใช่ พอเราทำไปมันไม่รับผลนี้เรารู้สึกมันไม่ใช่ แต่เขาลืมไปว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้สอนให้เอาผล แต่สอนให้รู้จักเหตุ ของผล เพราะฉะนั้นเราที่มาทำทุกวันนี้คือเรามาทำเหตุของมันนะ แต่ผลจะเกิดเมื่อไหร่เนี่ยถามว่าสั้นหรือยาวหรือช้าตอบไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าเราต้องการมันจริงหรือเปล่าและสิ่งที่เราต้องการเราทำมันถูกไหม นี่คือ
เกิดจากความคิด
ความคิดเนี่ยมันเกิดจาก กายกับใจเนี่ยอันไหนมันเกิดก่อนใครเป็นเหตุของใคร นั่นคือเหตุของมัน ใจอยู่โดดๆได้ไหม แต่กายไม่มีใจเกิดได้ไหม ใจไม่มีกายอยู่ได้ไหม
ก็ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราดูอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้มันจะต้องดูทั้งสองอย่าง กายมีเพราะใจมีใจมีเพราะกายมีไม่มีกายก็ไม่มีใจไม่มีใจก็ไม่มีกาย
แล้วอย่างสุภาษิตที่บอกว่า
ก็นั่นดิอาศัยกันไง พึ่งพากัน
แต่เป็นใหญ่ก็คือใจ
คือใหญ่คือใจ คือ ความจริงแล้วเหตุมันมาไกลมันมาลึกแต่ง่ายๆว่ากายกับใจนั้น เป็นเหตุปัจจัยของกันและกัน ไม่มีใครเกิดก่อนไม่มีใครเกิดหลัง นะเกิดพร้อมๆกัน นะเพราะมีกายใจจึงมีเพราะมีใจกายเพราะมีกายใจจึงมีเพราะมีใจกายจึงมีไม่มีกายก็ไม่มีใจไม่มีใจก็ไม่มีกาย เพราะฉะนั้นเราจะดูใจ หลวงพ่อเทียนบอกดูกายเห็นจิต ดูคิดก็เห็นธรรม ดูกรรมเห็นปรมัตถ์ดูอริสัจเห็นนิพพาน หมายถึงว่าดูตัวหนึ่งก็จะเห็นตัวหนึ่งไปในตัว เพราะฉะนั้น เราก็ถามว่าเป้าหมายต้องการคืออะไร โยมอุ้ยตอบว่าต้องการการเรียนรู้ ใช่ไหมที่ตอบคุณเกศต้องการอะไร เป้าหมาย
เกดก็อยาก เกดก็อยากบริบัติ
เห็นไหมระหว่าง
ก็อยาก
เราเรียนสิ่งเดียวกันแต่ว่าการความตั้งใจต้องการต่างกันได้ใช่ไหม
ความต้องการ
ขณะเดียวกันคุณอุ้ย ต้องการเรียนรู้เฉยๆแต่นี่ต้องการไปไกลว่าต้องการนิพพานเลยนะ
คือ รู้คือทุกวันนี้ก็
อยากคงคล้ายๆกันนะ
ไม่ต้องคล้ายของโยมคนไม่เหมือนกัน แสดงว่ายังไม่มีเป้าหมายแน่นอน
กับเบื่อเต็มที่แล้วอาจารย์
เผื่อแล้วแต่ยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะเอาอะไรใช่ไหม
ก็เนี่ยคงอยากไม่อยากมาแล้วเลิกสักที เบื่อเต็มที่
เบื่อสังขารตัวเอง ตรงนี้แหละคือเริ่มต้นของ การที่จะไปสู่ความสุขที่แท้จริง คือความเบื่อเบื่อสิ่งที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ซะก่อนถ้าไม่เบื่อไม่อยากออกนะ พุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารคือกายคือใจนี่แหละ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอะไรเมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายย่อมเบื่อหน่าย ในสิ่งที่เรามีอยู่นี่แหละมีกายมีใจน่าเหนื่อยหน่าย มันทุกข์ตลอด เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวสุขดังนั้นทุกข์ไม่เคยจบต้องดูแลต้อง take care ต้องเอาใจใส่มัน ไม่รู้ไปจบเมื่อไหร่ บางคนก็อยากจะตายไวๆให้หมดเรื่องหมดราวมันตายไม่ได้เพราะมันเหตุปัจจัยมันยังไม่พร้อมจะให้ตาย เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวร่างกายแค่ร่างกายสังขารเนี่ยแสนทรมานเลยนะ ดูแลเอาใจใส่มันพามันขี้มันเยี่ยวพามันกินมันอยู่พามัน
สั่งมันไม่ได้ด้วย
สั่งไม่ได้แล้วแต่มันจะเป็นน่าเบื่อ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ยังไม่เกิดปัญญาตรงนี้ก็ยังไม่เบื่อยังอยากสนุกสนานกับมันอยู่ใช่ไหม แต่คนที่ได้เห็นได้เกิดปัญญาแล้วเนี่ย ก็เห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจริงๆแล้วเกิดเริ่มเบื่อหน่ายไม่อยากจะกลับมาอีก อันนี้เขาเรียกว่าคือต้นทาง นั่นแปลว่าอาถานิพพินดติทุเคเอสามโควิ นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด มันเริ่มเบื่อหน่าย เสียก่อนถ้าไม่เบื่อหน่ายร่างกายสังขารที่ใจนี่นะ ยังไม่มีการเริ่มต้น ยังจะมี การแสวงหาจุดอื่นไปได้อยู่ ทีนี้เมื่อเรารู้สึกเบื่อหน่ายต่อ วัฏฏะสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิดของไม่ใช่เวียนว่ายตายเกิดเกิดแล้วตายไม่ใช่ขณะนี้วันนี้ ร่างกายของเรา ทุกข์ไปกี่ครั้งเนี่ยนับไม่ได้ วันนี้จิตใจของเราคิดไปกี่ครั้งเนี่ยนับไม่ได้เนี่ยคือวันเวียนว่ายตายเกิด ประจำวันที่เราไม่สามารถจะรู้ได้ ถามว่าเราได้อะไรจากมัน ก็ไม่ได้แล้วเราทำไมต้องไปดูแลใจใส่มันล่ะนั่นไง คือ วิบากขันวิบากกรรมที่เราต้องได้เกิดมา ถ้าสมมติเราต้องเกิดอีกเราก็ต้องบริหารมันไปอย่างนี้อีก นะไปพบกับไอเหตุการณ์ต่างๆใช่ไหมสิ่งที่ต้องเป็นไป สมหวังบ้างผิดหวังบ้างลูกตายเสียเมียตายจากสมบัติพัดผ้าค่า แกงเบ็ดบีตีทากันต้องเจอ แล้วก็ทุกข์อีก เพราะฉะนั้น การแสวงหาเบื้องต้นที่สุดเนี่ยท่านบอกให้เข้าใจรูปนามให้ได้ก่อน พอเข้าใจรูปนามแล้วเนี่ยมันจะเห็นอดีตของตัวเอง ว่าเราทุกข์มาขนาดไหน เราถึงจะเบื่อเป็น ถ้าเรายังไม่เห็น ทุกข์ไม่เห็นรูปนามไม่เห็นอดีตของตัวเองมันเบื่อไม่เป็นหรอก เมื่อเบื่อไม่เป็นมันก็ยังไม่ขวนขวายที่จะหนีไอ้ความ ร่างกายสังขารเหมือนกองไฟเนี่ย เพราะฉะนั้นเอง แต่ว่าความเบื่อตรงนี้จะเกิดขึ้นได้เราต้องมาพัฒนาปัญญา เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าอย่างที่ว่าเมื่อกี้ ต้องพัฒนาปัญญาก็คือ ปัญญานี่เป็นเหตุหรือเป็นผล
เป็นผล
เป็นผลเหตุของมันคืออะไร
ความทุกข์
สติสมาธิเป็นเหตุของปัญญาเพราะนั้นแทนที่เราจะไปเจริญปัญญาก็มาเจริญสติมาเจริญสมาธิ เพื่อให้เกิดปัญญา ปัญญาคือแสงสว่างใช่ไหมเหตุมันก็คือตะเกียงคือน้ำมันคือหลอดไฟคือไฟฟ้าแสงสว่างเป็น ผลเพราะฉะนั้นที่เรามาทำเนี่ยเรามาทำเหตุ ทำให้รู้สึกตัวทำให้จิตตั้งมั่นทำให้ อะไรต่างๆนี่คือเหตุของปัญญา ไอ้ส่วนปัญญานี่มันจะเกิดแจ่มแจ้งเห็นสังขารนี้แล้วเกิดเบื่อหน่ายสังขารตัวนี้เมื่อไหร่เนี่ย เราก็ยัง กำหนดตายตัวไม่ได้ มันถึงพร้อมเมื่อไหร่นะ เพราะฉะนั้น เราจึงมาสร้างเหตุเยอะๆ เมื่อสร้างเหตุมันมากพอแล้วเนี่ยวันหนึ่งมันพบขึ้นมาเหมือนกับเราต้องการที่จะให้ต้นไม้นี้ออกดอกออกผลไม่ใช่ไปเร่ง แต่ว่าเราจะต้องมาดูแลมันให้ดีให้น้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินรักษา แมลงไม่ให้เบียดเบียนรักษาต้นไม่ให้มันล้มมันตาย วันหนึ่งผลมันจะออกแน่นอน เหมือนกันถ้าเราตั้งสติปลูกสติปลูกสมาธิณวันนี้เราต้องดูแลเอาใจใส่ดูแล ให้มันเจริญเติบโต ผลมันคือปัญญาเนี่ยต้องเกิดแน่นอนเมื่อปัญญานั้นเกิดสิ่งแรกที่เราไปจักก็คือ เบื่อหน่ายรูปนามอันนี้ เพราะอะไรเพราะ มันไม่มีอะไรที่เรียกว่าสุขได้เลยอะจริงๆอะใช่ไหม แต่ที่เราคิดว่ามันสุขมันเป็นเพียงมายาที่เรา สำคัญผิด กินอร่อยได้กินอร่อยก็เรียกว่าสุขใช่ไหมได้ดูอะไรสวยๆก็สุข ได้ฟังอะไรเพราะๆรู้สึกสุข มันเป็นเพียง มายาการของการกระทบแล้วที่เราอุปทานเราไปยึดว่าลักษณะนี้เรียกว่าสุขนะ ลักษณะนี้ว่าเพราะนะลักษณะเรียกว่าอร่อยนะ เนี่ยเราก็ไปสำคัญตรงนั้นแต่ความจริงมันก็คือ ปฏิกิริยาของ สังขารที่มันปรุงมันแต่ง
การปรุงแต่ง
ใช่ไหม ดังนั้นเองเรามาทำเนี่ยเราไม่ได้หวังผลแต่มาทำเหตุให้สมบูรณ์ เมื่อทำเหตุสมบูรณ์ผลไม่ต้องหวังมันต้องเกิดแน่นอน ส่วนจะช้าคือไวขึ้นอยู่ความสมบูรณ์ของเหตุ นะ อันนั้นเอง เหตุที่เราสะสมมาทีละนิดถ้าหากเรามีสติมีสัมปชัญญะในการกระทำสิ่งนั้นมันสั่งสมเหตุไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ต้องถามว่ามันจะเต็มเมื่อไหร่ ขึ้นอยู่กับเราสั่งสม ได้มากน้อยแค่ไหน เหมือนถังที่เราลองน้ำมันตกป๊อกป๊อกป๊อกตลอดเวลา มันจะต้องเต็มวันใดวันหนึ่ง แต่ถ้าเกิดจู่ๆไอ้ที่มันป๊อกป๊อกมันขาดหายไปเนี่ยหวังเท่าไหร่มันก็ไม่เต็ม เพราะมันความต่อเนื่องของการหยดเนี่ยมันหายไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นการที่เราจะมานั่ง วันละครั้งเดือนละครั้งปีละครั้งโอ้โหแล้วก็หยุดไป ก็จะกลับมาอีกทีไอ้ที่ตกไปก่อนแห้งไปแล้ว ก็
ต้องมาเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นหยดใหม่ เพราะนั้นทางที่ถูกก็ต้องปล่อยให้มันหยดเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็ม หยดแห่งความรู้สึกตัวที่เรา มาเริ่มต้น ฝึกวันนี้เนี่ยมันหมายความว่า วันต่อไปหมดกันก็จบไม่ใช่นะ คุณก็ต้องให้มันหยดต่อไป แต่นี่เพียงเริ่มต้นเปิดตาน้ำมันเท่านั้นเอง แล้วก็หยดต่อไปหมายความว่าคุณจะกินจะดื่มจะพูดจะคิดพยายามใส่สติลงไปทุกทุกหยาดหยดของการเคลื่อนไหว ทุกวัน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 เวลา ไม่นานมันก็เต็ม นะยิ่งเราเอาใจใส่ต่อมันมากต่อการเคลื่อนไหวมากมันก็เต็มเหมือนน้ำมันหยดแรงๆไหลโจกๆอ่ะใช่ไหม มันก็เต็มไว นี่คือ ความเป็นเหตุเป็นผลของมัน โดยที่ไม่ต้องหวังเลย แล้วเราก็มีบุคคลตัวอย่างเยอะแยะใช่ไหมที่ทำให้เราเห็นว่าท่านเต็มมาด้วยอาการเหล่านี้ แล้วก็มาแบ่งมาปันมาบอกมาชี้มานำเราให้ทำ ดังนั้นเองในช่วงเวลาทำเนี่ยอามาจึงว่า ให้เห็นความสำคัญ เห็นความสำคัญสิ่งนี้ด้วยตัวเองนะ ไม่ใช่การชี้นำด้วยการลุ้นด้วยการโปรโมทหรือด้วยการเร่งเร้าของใครคนหนึ่งแต่มันเห็นด้วยตัวเองว่าสิ่งนี้จำเป็น แล้วก็ค่อย ใส่ความรู้สึกลงไปในแต่ละอย่างอย่างเคารพและ บูชา จะลุกจะนั่งจะย่างเดินแต่ละคราวดูเหมือนว่าสิ่งที่เรากำลังทำมีค่ามาก นั้นจะไหว มันจะไหว แต่ถ้าทำไปด้วยความไม่แน่ใจ พอรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้เราไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่แน่ เพราะเรายังไม่ชัดเจน ดังนั้นเองจุดนี้เราขาดหายไป มันใช้คำว่า พุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตา คือความเคารพ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เคารพใคร สมมติเราเคารพพระพุทธพระสงฆ์แต่พุทธพระธรรมพระสงฆ์เคารพใคร
โลกธรรม
เคารพธรรมใช่ไหมเพราะพุทธกับพระสงฆ์เคารพพระธรรมธรรมคารวตา เคารพพระธรรมพระธรรมอยู่ไหน โยมสวัสดิ์
ถูกไป
โอ้ทั่วไปในตู้หรือว่าพระธรรม
ธรรมชาติ
ไม่ใช่พระธรรมอยู่ที่การกระทำนะ หลวงพ่อเทียนนั้นชัดนะ ธรรมก็คือทอสระอำธรรม พระธรรม คือเคารพในการกระทำของเรา เคารพในการพูดของเราเคารพในการคิดของเรา สิ่งที่เราทำพูดคิดนั่นถ้าเราเคารพหมายความว่า ถ้าเคารพมันดีใช่ไหม เราจะกล้าทำสิ่ง ที่ไม่ดีได้ไหม เราจะกล้าคิดในสิ่งที่ไม่ดีได้ไหม เราจะกล้าพูดในสิ่งที่ไม่ดีได้ไหมไม่ได้ เพราะเราเคารพเราจึงทำดีด้วยแต่ถ้าเราไม่เคารพพระธรรมอ่ะ
เราก็ไม่เคารพตัวเอง
ไม่เคารพตัวเอง ไม่เคารพการกระทำของตัวเองจะพูดยังไงก็ได้จะพูด ด่าใครนินทาใครฉันก็ไม่สนใจฉันจะว่าสักอย่างนั่นแสดงไม่เคารพพระธรรมแล้วใช่ไหม นี่คือ การกระทำเราจะต้องเอาใจใส่ต่อการกระทำตรงนั้น ดังนั้นการเจริญสติตรงนี้จึงเป็นเหตุหลายๆอย่างที่ให้เราได้คิดด้วยตัวเอง ให้เราได้ศึกษาด้วยตัวเอง ถ้าตราบใดการเจริญสติสมาธิปัญญาถ้าไม่เกิดด้วยความเต็มใจของตัวเองนะ ยากถึงแม้คนนั้นจะบวชมา100 ปีก็ไม่เกิด เพราะไม่ได้เต็มใจทำแต่ทำตามประเพณีตามเงื่อนไขทำตามสิ่งตอบแทนทำตาม สังคมประเพณีเป็น100 ปีก็ไม่มีผล แต่คนคนนั้นเขาอาจจะไม่บวชไม่อะไรเลยก็ได้แต่เขารู้สึกเห็นประโยชน์แล้วเต็มใจ ทำแล้วเคารพทำอย่างดีบางคนมีนะใช่ไหม บางคนคือรหัสบางคนเนี่ยเขา ให้ความสำคัญเลยเขาก็ไปได้ไกลกว่า เนี่ยไปได้ไกลกว่า เพราะฉะนั้นเองตอนหลังมาเนี่ยอามาก็เลยไม่นิยมที่จะเอาคนมาปฏิบัติมาแต่ต้องการคนจริง เพียงไม่กี่คน ก็พอละ ท่านปรมาจารย์ตังโมเนี่ยไปสอนที่เมืองจีนท่านได้ลูกศิษย์กี่คนรู้ไหม คนเดียว แต่ว่าพุทธศาสนาคำสอนท่านสืบมาจนถึงปัจจุบันเป็นพันกว่าปีมีลูกศิษย์แค่คนเดียวคือใคร
พระเจ้าอะไรนั้น ชื่ออะไร
ซุนชินกวงแต่ความจริงลูกศิษย์คนเดียวคือหุ้ยคอ ที่ตัดแขนบูชาท่านนะ ไปรอท่าน3 วัน 3 คืนท่านยังไม่เปิดให้พบใช่ไหม ในที่สุด ขัดแขนตัวเองใส่พานไปถวายอาจารย์ เนี่ยผม ต้องการพบท่านด้วยศรัทธาอันนี้ พิสูจน์ศรัทธาว่าจริงในที่สุดท่าน ตั้งมอคุยด้วย แล้วก็บอกคำสอน แล้วก็ท่านผู้นี้แหละสืบทอดคำสอนมา แต่ไม่ใช่ชิน เจ้าไอ้ เจ้า ไอ้อะไร หูจักรพรรดิหูนะ อันนั้นเป็นผู้ที่รู้ตามต่อมา เพราะฉะนั้น อยากจะให้ศึกษา ทำความเข้าใจเรื่องสติตรงนี้ให้ดี มันบางนิดเดียวนะ เพราะ มาได้พูดกลางวันพูดเรื่องน้ำกะทิขณะที่มันเป็นกะทิขาวๆอย่างเรามองเห็นน้ำมันไหม ไม่เห็นใช่ไหม ทำไงให้มันมองเห็นนะ
คัน
ฮะ ต้องเคี่ยวใช่ไหมถึงได้เห็นนะ ทั้งที่มีอยู่แต่มองไม่เห็นนะ เหมือนกันนะ ในตัวสติมีอยู่ในตัวเราตัวรู้มีอยู่ในตัวถามว่า มันไปมิดกับความรู้สึกที่เป็นเวทนาเราเลยมองไม่เห็นสติ นี่พอเขาเคี่ยวเราปฏิบัติเข้าไปก็แบบมันมีอยู่ช่วงหนึ่งมันจะเห็นแล้วอ๋อ สติเป็นอย่างนี้เองทำเมื่อไหร่แล้วอ๋ออย่างนี้นะ แสดงว่า เข้าท่าละ ให้นึกถึงสิ่ง เมื่อพูดถึงคำสอนพระพุทธเจ้าที่ถูกต้อง พูดถึงรูปธรรมให้ชัดก่อน ถ้าไม่ชัดในรูปธรรมนามธรรมก็มองเห็นไม่ชัดเหมือนกัน เพราะมันเป็นนามธรรมเพราะแต่ว่าให้ไปเห็นรูปธรรมให้ชัด มันเปรียบเสมือนไข่ ถามว่าในไข่ลูกเนี่ยไข่ใบเนี่ยมีไก่อยู่ไหม โยม เอาตีออกมาไม่เห็นเป็นไก่อะ
มันยังไม่ฟัก
ไก่มันอยู่ตรงไหน
มันยังไม่ออกผลนะ
ใช่ไหมนั่นคือหมายความว่ามันจะต้องผ่านกระบวนการ ถ้าไข่ตัวนี้ไม่ได้เอาไปอบแม่ไม่โกงไม่ออกมาเป็นไก่ได้ไหม
มันก็ไม่
ก็เป็นไม่ได้ใช่ไหมนี่คือกระบวนการความรู้สึกตัวตัวนี้มีอยู่ก็จริงแต่ถ้าไม่ผ่านการเคี่ยวไม่ผ่านความเพียร มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงที่จะออกมาเป็นตัวสติปัญญา เหมือนไก่อยู่ในไข่ก็จริงแต่ไข่นี้ถ้าไม่ผ่านกระบวนการการอบกันโกกันมันก็ยังเป็นไข่อยู่นั่นเองไม่เปลี่ยนเป็นไก่ กะทิตัวนี้เหมือนกันไม่ผ่านการเคี่ยวกันหุงมันก็ยังเป็นกะทิมันก็เน่าเป็นกะทิอยู่นั่นเองมันจะ ไม่เห็นว่าเป็นน้ำมันตรงไหนใช่ไหม แต่พอได้ผ่านกระบวนการเพราะฉะนั้นวิปัสสนาหรือสติที่เราทำนี่คือกระบวนการในการเปลี่ยนแปลง ของความรู้ที่มันปนกันอยู่เยอะๆเนี่ยให้มันแยกออกมาเป็น ส่วนหนึ่งต่างหาก
บางทีมันมาแวบๆใช่ไหมคะพระอาจารย์
ใช่มาแบบทำท่าจะ
พอทำท่าจะจับได้แล้วมันไปแล้ว
เห็น นั่นไปแล้ว ต้องเคี่ยวมันให้เยอะกว่านี้เนอะบางครั้งในกะทิเนี่ยพอเคี่ยวนิดหน่อยมันก็เริ่มเห็นน้ำมันแล้วใช่ไหมแต่มันยังเป็นไม่หมดเท่านั้นเองเริ่มเห็นน้ำมันแวบๆอยู่เห็นใสๆอยู่นะ เห็นเป็นมันๆอยู่ใช่ไหมแต่มันยังไม่เยอะเท่านั้นเองไง เคี่ยวต่อไปเลยน้ำมันก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆไอ้กะทิก็เริ่มงดไปใช่ไหมในที่สุดเหลือแต่น้ำมันล้วนๆนั่นแหละ ตัวรู้เหมือนกันนะเคี่ยวไปทำความรู้สึกไปจับไปเรื่อยๆสังเกตไปสังเกตไปไอ้ตัวรู้นี่เริ่มเด่นชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นไอ้ตัวเวทนามันก็ ไม่ใช่มันมีก็มีแต่ว่ามันแยกไปอีกทางหนึ่งมีอยู่ แต่เมื่อก่อนมันพันเป็นอันเดียวกันใช่ไหมแต่พอสังเกตไปรู้ไปทั้ง ยืนเดินนั่งนอนก็รู้ไปเรื่อยๆตัวรู้เริ่มเด่นชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นตัว รู้ที่เป็นเวทนาทางกายก็ค่อยแยกไปต่างหาก นะ ถ้าเมื่อไหร่มันถึงจุดนั้นอันนั้นแหละคือการเริ่มต้น ที่จะเห็นธรรม